สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูมาร์กี้ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนของเดิมกันก่อนนะคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนกิจกรรมอะไรไปคะ อ่าใช่แล้วกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูมาร์กี้จะมาสอนเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในการ การปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ เพื่อให้เด็กๆรู้จักปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างถูกต้องค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาสร้างข้อตกลงในกิจกรรมพื้นฐานกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูจะมีเครื่องเคาะมานะคะ สำหรับเครื่องเคาะนี้เมื่อเด็กๆได้ยินคุณครูเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะช้าๆ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหว
ร่างกายไปช้าๆนะคะ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้ง แสดงว่าเด็กๆต้องเป็นยังไงคะ อ่าใช่แล้วแสดงว่าเด็กๆต้องหยุดถ้าได้ยินเสียงเคาะสองครั้งนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ เมื่อเราได้ยิน
เสียงเคาะสองครั้งเราต้อง หยุดถูกต้องเลยค่ะเด็กๆอ่ะอีกรอบนึง
อ่า เด็กๆทำแบบนี้ทวนซ้ำประมาณ
สามถึงห้าครั้งนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มมีสัมผัสนะคะอ่าเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ปฏิบัติธรรมคำสั่งเป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะเคาะอันนี้ให้เด็กๆเคลื่อนไหว เคาะสองครั้งให้หยุดแล้วก็ฟังว่า คุณครูบอกให้เด็กๆทำกิจกรรมหรือทำท่าอะไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ให้เด็ก
เด็กทำท่านกบินนะบินเลยค่ะ
อ่าคำสั่ง
ที่สอง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ให้เด็ก
เด็กทำท่าปลาว่ายน้ำค่ะ ปลาว่ายน้ำเป็นยังไงคะ เอาว่ายเลยค่ะ ไป
ต่อค่ะ
ฟังค่ะ
ให้เด็กๆทำท่ากบกระโดด
กระโดดเลยค่ะ
ไปกันต่อค่ะ ให้เด็กๆทำท่าปลาว่ายน้ำ อ่าเก่งมากค่ะทุกคน
ไปต่อค่ะ
ให้เด็กๆทำ
ท่านกบิน บินเลยค่ะ บินเลยค่ะ บินเลย ไปต่อ
ต่อค่ะ ให้เด็กๆทำท่า กบกระโดด
อ่ากระโดดเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฟังคำสั่งโดยการที่ฟังคำสั่งจากคุณครูในคลิปนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำ
หรือให้ผู้ปกครอง
เป็นคนสั่งนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆปฏิบัติตามนะคะ อ่าเด็กๆเริ่มเหนื่อยหรือยังเอ่ยอ่าหายใจเข้าค่ะเด็กๆ หายใจออก หายใจเข้า หายใจ
ออกเพื่อที่จะให้
ร่างกายเรานะคะเส้นเลือดจะได้สูบฉีดนะคะอ่าสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวปฏิบัติอะไรเอ่ยอ่าใช่แล้วกิจกรรมเคลื่อนไหวปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆทำกิจกรรมนี้เด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าถูกต้อง
เลยค่ะลูกทำแล้วมีความสุขสนุกสนานและเด็กๆได้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรมครั้งนี้คะ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆดู
คลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมกับคุณครูในกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เด็กๆ
บอกอย่าลืมบอก
ผู้ปกครองนะคะว่าเมื่อเด็กๆเรียนเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองอัดคลิปตอนที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะปฏิบัติตามคำสั่งส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่าเข้าใจแล้วนะคะแล้วอย่าลืมตอบคำถามให้คุณครูด้วยว่า เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมนี้แล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไร เด็กๆทำอะไรบ้าง เด็กๆทำท่าอะไรไปบ้าง เด็กๆมีความสุขไหม เด็กๆรู้สึกอย่างไร อย่าลืมนะคะ ทำกิจกรรมนี้แล้วอัดคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆทำ แล้วก็ตอบคำถามส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนะคะ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะอ่าเข้าใจแล้วดังนั้นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในเรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย